ครับ
สวัสดีครับเทียนชัยเล็ก สอเทียนชัยครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนเดือนหนึ่งครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอเทียนชัยครับ
อยู่ที่ไหนเนี่ยค่ายนี้
อยู่อุดรครับ
อยู่ที่อุดรเลยอยู่นั่นมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้างครับ
ครับ อยู่มี ประธานเทียนชัยกับเพชรอุบลครับ
ก็คือพวกในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
สูงร้อยหกสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบสี่ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้ต้องมาเจอกับ อ่าเพชรอะตอมนะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยยังได้ดูยัง
ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอกับเพชรอะตอม
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ไม่รู้ครับ
<laughs> คือเหมือนต่อยตามสไตล์แล้วเนาะแล้วไปแก้ไขอาวุธขึ้นเวทีเอา
ครับ ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยที่ไหนไว้
แต่ที่ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นอันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนี้เลยมารังสิตเลย
ครับ
ครั้งแรกไหมเนี่ย
ครั้งแรกครับ
ตื่นเต้นอยู่บ้าง
ตื่นเต้นครับ
<laughs> ตอนเย็นน่าตื่นเต้นนะ
ครับ
วันนี้ต่อยเวท สี่สิบสองจุดห้า
ครับ
อ่าถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ขาดครับ
มาขาดมาสบายแล้ว
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะนี่กลับบ้านเลย
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
สองโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ยี่สิบกว่าไฟครับ
คนจังหวัด
คนอุดรครับ
เด็กอุดรอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย ฝากเชียร์
ฝากเชียร์ เทียนชัยเล็ก สอเทียนชัยด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกลับไปฝากนะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ